เอาไปเลยค่ะ วันนี้ฉันแจก เอาไปเลยค่ะ เก็บไปให้หมดเลยนะคะ วู้ เอาไปเลย เอาไปเลยวู้
เฮ้ยบิลนี่คุณทำอะไรคุณทำบ้าอะไรของคุณคุณเอาเงินมาโปรยเล่นทำไมเนี่ยฮะ
อ้าวเบกลับมาแล้วเหรอคะ
บิลคุณทำอะไรของคุณน่ะเงินมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะบิลเฮ้ย
คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะคะเงินเนี่ยเป็นเงินที่คุณขอให้ฉันช่วยเรื่องโปรเจกต์เอ่อไม่กี่ล้านเองค่ะ
บิลในคุณสัญญากับคุณว่าคุณจะให้ผมไงเฮ้ย บิลเฮ้ย
เอาไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบิลเฮ้ยเฮ้ยเอามานะ บิล หยุดนะ บิลนี่คุณทำบ้าอะไรของคุณอ่ะคุณเอาเสื้อผ้าผมมาทิ้งทำไมอ่ะ
ทำไมฉันทำไม่ได้นี่มันบ้านของฉัน แล้วอันที่จริงเนี่ยเสื้อผ้าที่คุณใส่เนี่ยฉันก็เป็นคนซื้อทั้งนั้นอ่ะ
บิวนี่ผมไม่ทำอะไรให้อ่ะบิวผมทำอะไรผิดอ๋อนี่บอกนะว่าเรื่องเมื่อคืนที่ผมไม่กลับบ้านอ่ะบิวผมผมอธิบายได้นะบิว
จะหาข้อแก้ตัวงั้นเหรอฉันรู้ความจริงหมดแล้ว
ความจริงอะไรของคุณนะบิว
อยากรู้เหรอว่าความจริงอะไร
ใครมันมาตอนนี้วะ
ที่รักคะฉันเข้าไปนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ
โอ้บิวไม่เห็นต้องลำบากถึงขนาดนี้เลย
ลำบากอะไรกันล่ะคะเบ วันเกิดว่าที่สามีทั้งทีอ่ะ
มีอะไรเหรอจ๊ะ
กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงนี่ ทำไมในห้องทำงานของคุณถึงมีกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงคะ คุณพาผู้หญิงมาที่นี่เหรอ
เออคือ ผมซื้อน้ำหอมให้คุณนะบิว
ไหนคะน้ำหอม
อ่า นี่ไงจ๊ะน้ำหอม
กลิ่นเดียวกันจริงๆด้วย
นั่นน่ะสิบิวใครจะกล้าเอาผู้หญิงเนี่ย มาที่ห้องทำงานผมล่ะนี่บริษัทคุณนะ
ฉันขอโทษนะคะที่ระแวงมากไปหน่อยอะ
<laughs> ไม่เป็นไรจ้ะผมว่าคนกลับไปรอที่บ้านดีกว่าไหมครับคือผมมีเอกสารที่ผมต้องเคลียร์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะงั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าคืนนี้เราไปดินเนอร์กันนะโอเคไหม
ก็ได้ค่ะงั้นฉันไปก่อนนะคะ
จ้ะ โอ๊ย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 
เบ๊
โอ๊ย
เมื่อไหร่จะเลิกกับมันสักทีเนี่ยฉันขี้เกียจมาหลบๆซ่อนๆแบบนี้แล้วนะเมื่อยก็เมื่อยแถมยังเสียน้ำหอมให้มันอีกเนี่ย
สนุกคุณก็ใจเย็นๆสิครับ ผมเนี่ยรอให้มันเป็นโปรเจกต์ให้ผมก่อนราคามูลค่าตั้งหลายล้านเลยนะพอผมได้เงินจากมันเมื่อไหร่เนี่ย ผมค่อยเอาเงินนั้นไปก่อตั้งบริษัทใหม่ของผม แล้วค่อยเปิดตัวภรรยาสุดที่รักไงจ๊ะ
ก็ให้มันแน่กันแล้วกัน
แน่ใจสิจ๊ะแล้วคืนนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพาคุณไปฉลองที่รีสอร์ทสองต่อสองเลยนะ
เอา แล้วที่นัดกับนางนั่นไว้ล่ะคะ
อ๋อ ผมก็พูดพูดไปงั้นแหละอยู่กับสนุกคนสวยเนี่ยฟินกว่าเยอะ
ว่า
อุ๊ยอุ๊ย
มีอะไรเหรอคะเบ งานวันนี้หนักมากเลยเหรอคะ เอ่อ ให้ฉันหาผู้ช่วยให้ไหมคะ
งานหนักอะไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่วันนี้เนี่ยผมคงอยู่ฉลองวันเกิดกับคุณไม่ได้แล้วล่ะครับ
ทำไมล่ะคะ
คือผมต้องพาลูกค้าคนสำคัญไปกินเลี้ยงอะครับ โอ้ยไม่อยากไปเลยอะ
แล้วให้คนอื่นไปแทนไม่ได้เหรอคะ
ไปไม่ได้หรอกครับ งานดีลใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมีแต่ผมคนเดียวแหละครับที่ต้องไปอะ
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นคุณไปเถอะค่ะ เราค่อยมาฉลองกันวันหลังก็ได้
ผมรักคุณก็เพราะอย่างนี้แหละคุณเนี่ยเข้าใจผมเสมอเลยนะ ว่าแต่เรื่องโปรเจกต์ของผมเนี่ยควรจะอนุมัติเมื่อไหร่ครับ
ใจเย็นๆสิคะ เงินตั้งสองล้านน่ะ ฉันเนี่ยก็ต้องแจกแจงให้คุณพ่อคุณแม่ได้รู้ก่อน ว่ามันเนี่ยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า แต่คุณไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันรับรองค่ะว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนค่ะ
ได้ยินแบบนี้เนี่ยผมก็สบายใจอะ
เอาไปเลี้ยงลูกค้านะคะ
ขอบคุณมากนะครับ <laughs> งั้นผมไปเลยนะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะที่รัก
ไหน มีของขวัญอะไรมาให้ผมหรือเปล่า
มีสิคะแต่ว่าของขวัญเนี่ย ไว้แกะตอนดึกนะคะ โห ทำไมเงินเยอะขนาดนี้อะคะเบ
ก็นางเมียหน้าโง่ของผมอะสิ มันให้มาเลี้ยงลูกค้า
นางนี่นี่มันรวยอย่างเดียวจริงๆเลยนะคะ
สนุกนี่คุณสั่งเค้กมาเหรอ
เปล่าค่ะ
ผมไม่ได้สั่งนะครับ ผมว่าคุณส่งผิดห้องแล้วล่ะครับ
ไม่ผิดนะครับ นี่เป็นของขวัญสัมมนาคุณจากทางรีสอร์ทครับ ทางเราจะจัดให้ลูกค้าทุกท่านที่มีวันเกิดตรงกับวันที่มาใช้บริการครับ
แบบนี้ก็มีแฮะ
ผมรบกวนลูกค้าเซ็นรับของขวัญด้วยนะครับ
พี่รบกวนหยิบไว้ให้พี่หน่อย ได้ครับ
สุขสันต์วันเกิดนะครับคุณลูกค้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่คุณลูกค้ามีความสุขที่สุดเลยนะครับ
อุ้ยรีสอร์ทที่นี่บริการดีเวอร์เลยอะ วันหลังเรามาที่นี่อีกนะคะ ฉันก็อยากมาจัดวันเกิดที่นี่เหมือนกัน
ได้จ้ะ แต่พี่ว่าเรามาดื่มกันต่อดีกว่าไหม อืม รสชาติดีเหมือนกันนะครับ
เข้ามาได้แล้ว
คุณผู้หญิงจะเอาไงต่อดีครับ
พี่ เขามานอนอะไรกันตรงนี้เนี่ย
เออว่ะน่าเกลียดว่ะไม่มีที่นอนหรือไงวะเนี่ยเฮ้ยคุณมานอนอะไรตรงนี้เนี่ยฮะคุณ
คุณ
คุณ
อุ้ย
คุณ
ตื่นนะพี่
เฮ้ยเฮ้ยไปเถอะเฮ้ย
เบ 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 เบน
อ่ะอ่ะอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ปลุกทำไมวะคนกำลังนอนหลับฝันดีเลย
ก่อนจะฝันดีน่ะแหกตาดูก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมเราอยู่ในสภาพแบบนี้
ฉันจะรู้ไหมเนี่ยตื่นมาก็เจอแบบนี้แล้วอะ
เอา เอาไงดี
นอนต่อมั้งกลับสิ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านฉันก่อนก็ได้
เออ อะไรวะเนี่ยเอ้ยคันไปหมดแล้วเนี่ย เอาแล้ว เบล คุณทำอย่างนี้ผมได้ไงอ่ะคุณรู้ไหมผมอายแค่ไหนอ่ะ
อายเหรอที่คุณหลอกเอาเงินฉันเนี่ยคุณไม่ละอายใจบ้างเหรอ
คุณรู้เรื่องทั้งหมดได้ไง
คุณนี่สงสัยเก่งจังเลยนะ เอ๊ะ ลืมถามเบเลยอะว่าจะไปกินร้านไหนดี
ไปนอนนะจ๊ะที่รัก
คืนนี้จะพาหนูไปเที่ยวไหนอะคะ
ก็พาไปรีสอร์ทไงจ๊ะ
จริงหรือเปล่า
อ้าวพูดเล่นทำไมแล้ว มากอดกันนะมามา อืมหอมสักฟอด สดชื่นเหมือนเดิม
คิดจะเอาเงินฉันไปเปิดบริษัทใหม่งั้นเหรอง่ายไปหน่อยมั้ง
บิว ผมรู้นะครับว่าคุณโกรธอ่ะแต่คุณให้โอกาสผมแก้ตัวอีกสักครั้งได้ไหมอ่ะนะบิวผมสัญญานะว่าผมจะไม่ทำอีกแล้วอ่ะผมสัญญาจริงๆนะบิวนะ
สายไปแล้วล่ะค่ะก่อนทำเนี่ยทำไมไม่คิดให้ดี แล้วก็เก็บเสื้อผ้าของคุณเนี่ยออกไปจากบ้านของฉันได้แล้ว
ไม่เอานะบิวแล้วผมจะไปอยู่ที่ไหนอะบิว
ก็บ้านชู้ของคุณไง แต่เอ๊ะถ้าชู้ของคุณรู้ว่าคุณไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่หน้าที่การงานเนี่ย เขาจะยังรักคุณอยู่ไหมนะ
หน้าที่การงาน คืออะไรอะบิวฮะ
เอ้านี่คุณคิดว่าฉันเนี่ยจะให้คุณลอยหน้าลอยตาอยู่ในบริษัทของฉันเหรอโลกสวยไปหน่อยละมั้ง
นี่บิว มันจะไม่มากไปหน่อยเหรอฮะ
เคลียร์ยังไม่เสร็จเลยครับที่รัก
นี่ แกเป็นพนักงานรีสอร์ทด้วยวะ นี่ทำไมแกถึงได้
ใช่ครับผมเป็นแฟนใหม่ของบิวเองคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
นี่พวกแกรวมหัวกันใช่ไหม ไอ้พวกเลว
เลวมายังไงเนี่ยฉันก็เลวกลับฉันไม่โกงหรอกนะจ๊ะ ทีเนี้ยก็ไสหัวออกไปจากบ้านฉันได้ละฉันกับแฟนของฉันเนี่ย จะได้สวีทกันต่อ
ฝากไว้ก่อนเถอะพวกมึงอะ
ไปดิ ขอบคุณมากเลยนะที่อุตส่าห์เล่นเป็นแฟนแถมให้ด้วยอะ
ปิดจ็อบทั้งทีผมขอเล่นใหญ่หน่อยจะเป็นไรไปครับ
นี่ค่าจ้าง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ
เอออย่าดีกว่าครับ ผมอยากให้คุณเจอคนดีๆคุณจะได้ไม่ต้องเรียกใช้บริการผมอีกไงครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณนี่เป็นคนดีจริงๆเลยอะ
ขอบคุณครับ
โอ๊ยขอโทษค่ะ
โอ๊ยเค้กฉัน
ไว้ ตายจริง เออฉฉันขอโทษนะคะคุณ
ขอโทษแล้วมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมคะทำไมซุ่มซ่ามแบบเนี้ย
เออคุณคะให้ฉันชดใช้ค่าเค้กให้ไหมคะ
ไม่ต้องแล้ว
อ้าวทำไมล่ะคะ
ฉันไม่มีเวลาฉันรีบวันหลังก็เดินระวังหน่อยแล้วกันนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณ
เป็นไง ยายน่าสงสัยหรือเปล่า
โอ้โห ระดับน้ำว้าสักอย่าง
มา มาเปิดดูกระเป๋ากัน เอาไงต่อดีอะ
ได้พิกัดบ้านนี้แน่นมาละ ไปกันเลยดีกว่าคุณ
จัดไป
ไข่โทรมา ฮัลโหล เฮ้ย เสียงอะไรวะเนี่ย ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ ใครโทรมาคะฉันไม่ได้ยินเลยค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ยเสียงอะไรวะ ฮัลโหลค่ะ เฮ้ย โทรมาก็ไม่พูดฮัลโหล นี่ถ้าโทรมาแล้วไม่พูดเนี่ย ฉันจะวางสายแล้วนะ ไอ้พวกโรคจิตเอ้ย หุย หงุดหงิด
เฮ้ยพอแล้ววางไปแล้วเนี่ย
รีบวางจังอะกำลังมันเลย
ทีเนี้ยก็รอให้ชีต้าน้องรักอะทำตามแผนให้เรียบร้อยก็พอละ
แต่ว่าชีต้ายังเด็กอยู่นะ มันจะไม่เสี่ยงไปหน่อยเหรอ
เรื่องเนี้ยไม่มีคำว่าเสี่ยงสำหรับฝั่งเราหรอกอาร์ต ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเป็นคนจัดการเอง
สุดยอด ต้องโกยไปให้หมด
อืม อึบ อืม แม่ขอส่องความแวววาวของหนูหน่อยนะลูกสาว อืม เฮ้ย เฮ้ย ไม้ ก้อนหินทำไมในกระเป๋ามีแต่ไม้กับก้อนหินอะแล้วเครื่องประดับของฉันอะเฮ้ย เครื่องประดับอะเครื่องประดับของฉันหายไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ซวยแล้วสิ
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ ฉันคิดว่าบ้านฉันน่ะกำลังโดนปล้นนะคะ มีคนอยู่ชั้นบนของบ้านฉันนะคะคุณตำรวจคุณตำรวจต้องรีบมาเลยนะคะ ค่ะฉันกลัวค่ะคุณตำรวจ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โห
แย่แล้ว ยายนั่นต้องแจ้งตำรวจมาแน่ๆเลยอะ
แสดงว่าแผนแตกแล้วแน่ๆเลยคุณ
เอาไงต่อดีน้ำว้า ผมเป็นห่วงชีต้า
เราต้องรีบเข้าไปหาชีต้าคุณ
มาหรือยังเนี่ยคุณตำรวจ เฮ้ย คุณตำรวจมาแล้วเหรอคะข้างบนเลยค่ะคุณตำรวจ
ครับ คุณรออยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปเอง
ค่ะคุณตำรวจคะเอาของฉันคืนมาให้หมดเลยนะคะเนี่ยไอ้โจรบ้าเนี่ยมันเอาเครื่องเพชรของฉันไปทั้งกระเป๋าเลยอะค่ะไม่รู้ว่ามันจะเอาอะไรข้างบนของฉันไปอีกอะค่ะ
ได้ครับ
ไม่รู้
หยุดนะไอหัวขโมย
หนูยอมแล้วค่ะ อย่าทำหนูเลย
เด็กเหรอ นี่หนู ทำไมทำแบบนี้เนี่ย พ่อแม่หนูอยู่ไหน ใครสั่งให้หนูทำแบบนี้
เฮ้ย ของของฉัน อุ้ยเพชรฉัน ฝีมือแกเองเหรอ ฮะอีเด็กเลว
ปล่อยนะป้า
อุ้ย ป้าบ้านแกสิ
ใจเย็นนะครับคุณ
ใจเย็นได้ไงคะคุณตำรวจ มันกล้าทำเลวตั้งแต่ตัวแค่เนี้ย จับมันเลยค่ะคุณตำรวจ
จะแจ้งตำรวจจับใครไม่ทราบ
พี่นวะพี่อาร์ต
ไม่ต้องกลัวนะ พี่มาละ
ฉันจำได้แล้ว แก ผู้หญิงที่ชนฉันเมื่อเช้านี่ อ๋อ นี่รวมหัวกันร่วมทำเป็นขบวนการเลยเหรอ
เดี๋ยวนะครับ นี่มันอะไรกันครับ
ก็ไอ้พวกเนี้ยค่ะ มันรวมหัวกันวางแผนมาปล้นฉันค่ะคุณตำรวจ
นี่พวกคุณทำจริงเหรอครับ
เรียกว่าวางแผนนะใช่ครับ แต่ถ้าเรียกว่าปล้นคงไม่ได้ครับ เพราะว่าของทั้งหมดเนี่ยเป็นของพวกเราครับ
อะไร แกพูดอะไรของแก ฉันยังไม่เคยเห็นหน้าพวกแกด้วยซ้ำ
งั้นฉันจะช่วยเตือนความจำให้แกเอง
สวัสดีค่ะคุณหนู สวัสดีค่ะคุณอาร์ต กลับมาแล้วเหรอคะ ไปเที่ยวกันหลายวันเชียว
จ้ะ ช่วงที่ฉันกับอาร์ตไม่อยู่เนี่ย ลูกค้าเยอะไหม
เรื่อยๆค่ะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ
แล้วช่างมาซ่อมกล้องวงจรปิดหรือยัง
ยังค่ะคุณอาร์ต
อืม โอเค เดี๋ยวฉันจะติดต่อช่างอีกที ช่วงนี้ก็รบกวนให้ดูละเอียดหน่อยนะ
ได้ค่ะ
เมย์ ไหนเธอบอกว่าลูกค้าไม่เยอะไง ทำไมของหายไปเยอะจัง สร้อยเพชรกับแหวนก็หายไปอ่ะ นี่เธอขายสร้อยเพชรภูฮาวายไปเหรอ
สร้อยเพชรบูฮาวายยังไม่ออกเลยนะคะ เฮ้ย หายไปจริงด้วยอ่ะ
เมย์ ทำไมเธอสะเพร่าแบบเนี้ย นี่ขนาดมองด้วยตาเปล่าเนี่ยยังดูออกเลยว่าหายไปเยอะมากอ่ะ เธอมัวทำอะไรอยู่
ดิฉันขอโทษค่ะคุณน้ำว้า
ทำไงดีเนี่ย กล้องวงจรปิดก็เสียซะด้วยสิ
ดิฉันนึกออกแล้วค่ะ หลายวันที่ผ่านมามีผู้หญิงคนนึงมาขอดูของที่ร้านทุกวันเลยค่ะ มาดูเยอะมากจนดิฉันมองไม่ทันเลยค่ะ แต่ว่าไม่ซื้อเลยสักอย่าง มาดูติดกันสี่ห้าวันเลยค่ะ
อ่ะ สวัสดีค่ะ สนใจดูสินค้าชิ้นไหนดีคะ
เอ่อ พนักงานขายไปไหนเหรอคะ
อ๋อ ลาค่ะ ฉันเป็นเจ้าของร้าน มีอะไรสอบถามฉันได้นะคะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอดูชิ้นนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ชิ้นนี้ค่ะ แล้วก็ชิ้นนี้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ชิ้นนี้ด้วยค่ะ
ได้ค่ะ ชิ้นนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ชิ้นนี้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
เออแล้วก็ขอดูชิ้นนั้นด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ชิ้นนั้นด้วยนะคะแหวนด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
อืม เออคุณคะถ้าอย่างนั้นฉันขอดูชิ้นนั้นด้วยนะคะ
สร้อยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็สร้อยข้างบนด้วยค่ะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ รับชิ้นไหนดีคะ
เออพอดีว่าฉันยังไม่ถูกใจเลยอะค่ะ
อืม
ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวไว้วันหลังฉันมาดูใหม่ค่ะ
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เรียบร้อย ได้ทุกช็อตไม่ต้องง้อกล้องวงจรปิด
สงสัยพรุ่งนี้ต้องเรียกชีต้ามาช่วยงานแล้วแหละ
นี่จริงเหรอครับ
คุณตำรวจครับ เดี๋ยวผมส่งคลิปวิดีโอให้คุณตำรวจก็ได้นะครับเพื่อเป็นหลักฐาน
อยู่ไม่ได้แล้วโว้ย โอ๊ย
สมหน้าป้าขี้ขโมย
เอาตัวมันไปเลยค่ะคุณตำรวจแล้วเดี๋ยวฉันจะตามไปโรงพักนะคะแล้วเดี๋ยวเอาหลักฐานทุกอย่างมาให้เองค่ะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย ไป พวกแก จำไว้เลยนะ
ไม่อ่ะ ขี้เกียจจำ
ปล่อยสิเว้ยไป
หนูเก่งไหมที่เอาเพชรมาคืนร้านเราได้ด้วย
จ้าคนเก่ง
เก่งขนาดเนี้ย จ้างมาเฝ้าร้านแทนยายเมย์ดีไหมเนี่ย
ค่าตัวแพงนะคุณไหวเหรอ ไปไปโรงพักกัน